อืมกล้าไปเถียงนะครับใครจะว่าพระหัวควยพระส้นตีนอันนี้ มันมีความสุขที่ได้พูดให้มันเถอะนะครับบางที่คนป่วยเนี่ยท่านท่านตามใจมันหน่อยถ้าท่านไปใส่อารมณ์หรือว่าไป อย่างนั้นอย่างนี้กับสิ่งเหล่านี้นะครับ ท่านก็ป่วยเหมือนมันนั่นแหละให้มันป่วยคนเดียวไปเถอะครับถ้าหากว่าท่านคิดว่าท่านทุเลาจากป่วยแล้วนะครับท่านก็อย่าไปใส่ใจไอ้พวกอย่างนี้มันยังความคิดยังเป็นสัตว์อยู่ โอเคครับขอบคุณมากครับมานพ นะครับ นะครับเปิดเปิดโลกมาสวยมากเลยมานพ
คำถามแรกก็คำถามแรก
บุญค้าสีคือพระส้นตีนมาถึงกูเจอตีนตอนเช้าเลยเพราะมันไม่ถูกใจกูนะไม่ได้เป็นญาติกันไม่ได้เป็นอะไรกันนะครับแต่ก็ไม่ไม่พอใจเพราะตาเห็นก็ตัดสินใจว่าไอ้เฮียนี่เป็นพระส้นตีนนะนะถ้าเราว่าคนอื่นพระส้นตีนเนี่ยก็คือเรานั่นแหละคือไอ้หน้าส้นตีนเหมือนกันเพราะว่าอะไรนะ เพราะว่ามันมันไม่ถูกใจเรายึดจามที่เราเห็นนะครับเราไม่รู้เลยทำไมเขามาบวชเออถ้ามึงมาบวชอย่างเงี้ยมึงจะรู้สึกว่ามึงเป็นพระไอ้หน้าส้นตีนยิ่งกว่ากูอีกเข้าใจไหมครับ นี่ขนาดกูบวชแล้วอบรมจิตแล้วกูเป็นอย่างนี้เข้าใจไหมฮะ ไอ้นี่นี่มันไม่ได้อบรมจิตโอ้มันส้นตีนมากกว่ากูอีกไอ้นี่กูไม่โกรธมันหรอก นะครับ
คำถามแรก
นะ
คำถามแรกก็โดนเลย
คำถามแรกโดนเลยไอ้พระส้นตีนสบายใจนะครับ นะครับ
คนป่วยเยอะช่วงนี้
ไม่เป็นไรหรอกไอ้พวกไอ้พวกบ้าๆเนี่ยคนบ้าเนี่ยครับ ถ้าอ่าไอ้หวนกลับมาเลยไอ้พระส้นตีนมานพบุญค้าสีนะครับ อืม ทันชนก แถวโชติใช่เจ้าค่ะโยมก็เคยไปเถียงกับกลุ่มธรรมเรื่องพระเทวทัตเพราะเราไม่รู้อะไรจริงเท็จเคยไปห้ามปรามกล่าวร้ายบุคคลอื่นซึ่งเราไม่เคยรู้จริงเถียงถกจนเป็นอารมณ์กรรมครับอืมกล้าไปเถียงนะครับใครจะว่าพระหัวควยพระส้นตีนอันนี้ มันมีความสุขที่ได้พูดให้มันเถอะนะครับบางที่คนป่วยเนี่ยท่านท่านตามใจมันหน่อยถ้าท่านไปใส่อารมณ์หรือว่าไปอย่างนั้นอย่างนี้กับสิ่งเหล่านี้นะครับ ท่านก็ป่วยเหมือนมันนั่นแหละให้มันป่วยคนเดียวไปเถอะครับถ้าหากว่าท่านคิดว่าท่านทุเลาจากป่วยแล้วนะครับท่านก็อย่าไปใส่ใจไอ้พวกอย่างนี้มันยังความคิดยังเป็นสัตว์อยู่ ยังระแวดระแวงสิ่งที่ไม่ถูกใจตัวเองอยู่นะครับไม่ค่อยเข้าใจอย่างอื่นอยู่หรอกด่าเขาไปทั่วอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้ถึงไม่ทำเหี้ยอะไรมันก็เกิดเป็นเปรตพอตายไปก็เกิดเป็นสัตว์อยู่ดีข้าเห็นชะตากรรมของวิญญาณพวกนี้เยอะแยะ แค่นี้มันก็เผชิญชะตากรรมที่น่าสงสารอยู่แล้วแกไม่ควรที่จะไปอะไรกับมันมากมายข้าไม่สนใจกับพวกนี้แหละครับท่านก็ต้องชมว่าพระเจ้าดีนะครับข้าไม่ได้เป็น เอฟ ซี พระเจ้าไม่ได้เป็น เอฟ ซี พระเทวทัตเพราะทั้งทั้งสองอย่างเนี่ยมันต้องเอามาเหตุเอาผลเอามามาดูว่าอะไรถูกอะไรผิดไม่ใช่เชื่อด่าอย่างเดียวเชื่ออย่างเดียวก็เป็นอัตตาเนี่ยครับมันเป็นพุทธวิถีตรงไหนอันนี้คือเป็นความจริงที่ข้าสาธยายให้ฟังครับไอ้คนที่ถูกใจก็สาธุไอ้คนที่ไม่ถูกใจมันก็ด่าก็แค่นั้นเอง